เอ๊ะ
เอา
เออจิตวิทยากันตลอดแล้วนะ
เขาบอกไม่ฟาวลูกเสิร์ฟ
เออใจเย็นใจเย็น
มามามา เสียงเสียงเสียง
ผมเสียดายอยู่ลูกหนึ่งอะไอ้ลูกที่เราเสีย แล้วมันมีอยู่ดอกหนึ่งอะที่แบบ
มามามากี
ขอข้างๆมันเข้ามาเก็บลูกข้างในสนามแล้วกรรมการไม่หยุดไงแล้วผมบอกว่าลูกเขาลูกเขาเอามันไม่หยุดผมก็ต้องตีต่อตรงนั้นอ่ะเสียดาย
อ้าว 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 อ๋อจังหวะเกมเสียเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ เล่นให้เหมือนซ้อมเล่นให้เหมือนซ้อม ไม่ต้องตื่นเต้น
นี่ นิดเดียว
ให้เสียงด้วยให้เสียงด้วย
สวย เอ๊ะ
เล่นชัวร์เล่นชัวร์
อ่า อ่า ใจร้อนใจร้อน เดี๋ยว โอ้สั้นพี่แอบรับได้ เออ โอเค โอ้ เอ๊ะ ต้องแยกแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะเออ เออ
ออกเออออกทุกลูกเหมือนกัน ลุยตัวอีกทีเอาเหี้ยกูมายืนนอกเส้นแล้วอ่ะจะตีแล้วอะกระชากแล้วอ่ะ
มาเพราะว่าเราเล่นเราก็ต้องรับกับพี่เราก็ไม่สังเกตหรอก อ่า
นิดเดียวนิดเดียว
เสิร์ฟเสียสองลูกนะ ต้องระวัง เอ้าลูกสั้น
ใหม่จานใหม่
ไปรับหน่วย
แบกแบกแบก
ดีนั่นแหละ เออนั่นแหละออกเออ เออ นั่นแหละ
ลูกมันข้ามหัวไอ้กีทำไมกีมันไม่ยกไม้แล้วลูกเนี้ย
เออ อ๋อเขาเขาซ้อมมาไงว่าเดี๋ยวเกมมันจะตก
อ๋อ
เออผมอยากอยากผมอยากอย่างนั้น
เออเอออยากเอง
เออ อ่ อนั่นแหละ โอ้
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
หน้าลงนะไม่อย่างนี้
เออเนาะ ลูกกำลังวิถีดี
ลูกหัว
โอ้ย
ขอนนี้ครับจานขอนนี้
เอาลงอ่ะ เอาลงอ่ะลงอ่ะ
ขอนนี้ขอนนี้ขอนนี้
ใจเย็นใจเย็นดิ
โยกเยอะหน่อย
นำหรือตามเลย
ถามนะ เอา นั่นแหละ ดี ดีลงอีกเออนั่นแหละดี
เอ
ดีนั่นแหละ
อ
ถ้าเล่นอย่างนี้ลอง
อ่าสองประเทศ นี่
เออเออแต่มือ
เออแต่
เสิร์ฟสั้นอีกเชื่อกู ตื่นเต้นมือสั่นนะมือสั่นนะ
เออมือสั่นมือสั่นเอ
เอ้
ยกี่สามลูกแล้วนะ
ยกูบอกแล้วมือสั่น
ใจเย็น
มือสั่นนะ
พักพักดิพักดิพักพักพัก
พักดิเออ
ๆอ๋อพักพักเขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
โค้ชโค้ชโค้ชรบกวนโค้ชเดินเดินนิดนึง
อ่ะ โค้ชนั่งอัดคลิปอยู่ นะ
เฮ้ยโอ้โหไกด์
อ่ะ
ไกด์ก่อนเนาะ
เย้ เสิร์ฟเสิร์ฟง่ายๆไม่ต้องรีบสบายสบาย
ไม่ต้องรีบสบายสบาย
เออ เคยเสิร์ฟได้เนี่ยรีแลก
อ่ะอ่ะเดินในสนามวะนะเดินในสนามวะนะเดินลัดสนามนะ
เดินลัดสนามทำไม โอ้ เอาที่จะกลับมาเลยนะพี่
เออเดี๋ยวพี่กลับแล้ว
จริงๆสามโมง
ธุระ
โอ้แต่น่าเสียดายมากเลยอ่ะของของพี่เขาอ่ะน่าเสียดาย
นะ เออ เฉียดชิวเฉียดชิว
เออ
แพ้แต้มอีกแต้มเดียว
อย่างน้อยแต้มยังเข้ากันนะ
แพ้แต้มติดแต้มแน่ เดี๋ยวจบนี้จบนี้เดี๋ยวพี่ไปละ ขอโทษ
แข่งแข่งสองครั้งเองแข่งสอง
อ่ะดูให้จบดูให้จบแล้วเหรอ
อีกอีกรอบหนึ่งบ่ายสองเลยพี่ กลับพร้อมกัน
สายคว้าเดม
เออ
โมพระโมอ่ะลืมไว้เปล่า
ผมเอาใส่กระเป๋าไปแล้วนะ
อ๋อคือว่าโมแขวนไว้ที่เดิม
เออ เออใช่ใช่ผมเห็นอยู่ไปเก็บดิเอองงลืมได้ไง
สายคว้าดิ
เออดี ดีนั่นแหละ อ่าตัดเข้าไปก่อน
ถึงร้อยหกสิบ
นี่ไงตีให้ลูกกลับไปนะโอ้โห
ไปรายการหน้าว่ากันไหมพี่
เออ โลโลกลับไปได้
ดี
ดี สวย
อย่าตื้นดิ
นั่งด้วยนั่งด้วยเอาเอามาครับมาครับเชิญเชิญเชิญไป
รอหน้าเลย
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
ว่า
เออ ดี
เราไม่ได้ เราอย่างเงี้ย เน็ตลงเลยนะ
เออ
ไอ้แต่ว่ายังอีสานดีวะ โอ้โหสวยสวย
เออ
ดี
ขี่มันติดก้ม
ใช่ใช่
มันติดก้มมันไม่มันต้องไม่ก้มอ่ะ
อ่า อ่า
คือมันกลัวมันติดก้มไง
ใช่ใช่คือผมบอกแล้วบอกแล้วว่าให้หันตัวไว้อย่าอย่าอย่าก้มพอมันก้มแล้วมัน
พอมันก้มแล้วมันมัน
ไม้มัน ใช่
ยืนเข้าหน้าเข้าหน้าไปดิถูกป่ะ
เออ ต้องปรับต้องปรับเนี่ยเนี่ยผมบอกแล้วว่าอย่าหันหลัง เอ้ยอย่าอย่าอย่าหลังมา
มันมันมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย
ดี
ไอ้กีมันอย่างเงี้ยยืนก็ยืน
ข้างหน้าใช่ไหม
ยืนก็ยืนแบบยืนก็ยืนยืนยืน
อ่า
ยืนดักไปเลย
อ่า
อ่าที ถือว่าตีดีกว่า
โอ้ยนิดเดียว อ้าวเอา
เอ้า
เอ๊ เสียงไว้ก่อนเสียงไว้ก่อน
เอ้าไกด์ได้บ่ายนะซ้อมเนี่ย
อีกแล้วเหรอ โอ้เด้
น่าหลอกหลอก
เห็นไหมนั่นแหละเก็บเออเห็นไหมเก็บ
มาหลอก
เล่นกับเอสมันต้องเล่นซ้ายขวานะ
ใช่ใช่ อ่าใส่สองเอสอ่ะ
โดดหลอก
ดักรอดักรอ
เสิร์ฟเสร็จยืดตัวเลย
โอ้โห ทะลุเลย
เสิร์ฟเสร็จยืดตัว
เออ นิดเดียวนิดเดียว เข้าแบ็คเข้าไปเลย
เสิร์ฟเสร็จนั่นยืดตัวเลย
เออ ดีนั่นแหละอันไง
อยากเล่นเอสวะ
ผมก็อยาก
โว้อยากเล่นเอสว่ะใส่ยับเลยนะ
เออ อยากเล่นเหรอ
โอ้ยแค่จะกระโดดก็ไม่
เฮ้ยแต่เห็นมีทีมหนึ่งเขาแบบเกินมือเขาให้ต่อแต้มเลยนะ
เหรอ
อ่าใช่เห็นพี่เอ็มบอกอยู่
ยังไงนะ
เห็นพี่ยศบอกว่าเขาต่อแต้มเลย
อย่าเข้ากลางเอ็มอย่าเข้ากลาง
มันมีคู่หนึ่ง
เหรอ
อ่าฝีมือสูงไปอ่ะเออเขาให้ต่อแต้มเลย
สายขวาไป
ปกติไม่ค่อยมีโอ้กี่พลาด นิดเดียวนิดเดียว อ่า
ต่อไปต้องบอกให้มันรู้สึกกระชากตัวถอยหลังนะ
อ่า
เรามีปัญหา
อ่า อ่า โอ้
โอ้ย
ยนิดเดียว ตันให้เขาจบเนี่ยด้วยนะ เออ ดี
ดี
เออนั่นแหละ ลูกนี้ทำได้ดีเหรอ
เออ
อ่า สูสีเว้ย สูสีสูสี อ่าเอา เชียร์ กองเชียร์ฝั่งเขาเงียบนะเราเสียงดังเออหากัน เออนั่นแหละดีดี
เยี่ยม
โอ้โห นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว เออ
ลมมันส่งลมมันส่งส่งไปไหนไม่รู้
อ่าเสิร์ฟโด่งเลย เออเห็นไหมตัดยอดได้ดีนั่นแหละดี
เยี่ยม
นั่นแหละ
โอ้ ย นอนหลับแล้ว
นั่นแหละแล้วเด้อ นั่นแหละเออเอาบ้าง โดนนั่นไงโดนเด้ เราทำเขากดดันมาวะเนี่ย
โค้ชเสื้อแดงโค้ชเสื้อแดงโค้ชเสื้อแดงอะเล่นตัวเองแล้วก็ไม่มั่น
เออสิบเก้ายี่สิบอ่ะ
แล้วตีล่อไปที่เขาเลย
อ่า
ตีดาบไปที่เขา
ได้ได้ได้โอ้โยนออก
เอ้า
เชียร์มันเชียร์มัน
เอายี่สิบเท่าเว้ย
ฮะ เออนิดเดียวโอ้เอา
เอ้า มันต้องฝึกขยับตัว
เกมไม่ดี
เอ๊ะ
ไม่เดียวไม่เดียวเออได้แต่แรกมาก่อน
เซตแรกเซตแรกเอง ชนะเลยเหรอ
กลับมาปล้นเลย
แต่แรกแต่แรก อ่าได้เซตแรกมาก่อนอ่าสบายสบาย
เก็บแรก
เปลี่ยนฝั่งพี่เปลี่ยนฝั่ง
เป็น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 โค้ชเป็นโค้ชหน่อยเป็นโค้ชหน่อย
เออเข้าไปเทรนหน่อย
ใหญ่บ้านหรือเปล่า
ใจเย็นพี่นั่งนี่ก็ได้เดินเข้าไปเฉยก็ได้
โม
อ่าเฮ้ยผมบอกแล้วส่วนใหญ่ก็ปล่อย
พี่ก็ตีแบ็คได้
ใช่เออผมบอกแล้ว
เพราะว่าบางทีบางทีไปฝืนคว้าแล้วมันมันไปไม่ถึงเขาเหมือนเขาล่อเป้าเลยอะ
อ่า อ่า อ่าต้องระวังนะ ฮะ ไปพี่
มีสี่ทีมไม่มาสักทีม เราทีมเดียว
จริงปะเนี่ยโอ้แท้ โอ้เสียตังค์ทำไมเนี่ย
อะไรขนาดนั้นวะน่ะ โหอะไรจะขนาดนั้นวะ สวย อ้าวไอ้เหี้ยคนละฝั่งฝั่งเขานี่หว่าเชียร์ผิดฝั่ง
เออ
เวน
อ่านั่งก่อนด้วยนั่งก่อน
เอ้ยนิดเดียว
โอ้อย่าอย่าเสมอเลย เก็บให้ได้ นี่นิดดี
เออ
นี่ เพราะส่วนใหญ่เราต้องเก็บหมดอยู่แล้วพี่ออกไม่ออกไม่รู้เราต้องกันไว้ก่อน
ลูกมันถ้าลูกเมื่อกี้แนวนี้เหมือนจะออกนะ
ใช่เหมือนจะออกผมก็ว่าแต่ยังว่ามันประมาทไม่ได้ โอ้โยนเฮ้ย
ต้องเหนียวอ่ะ
เออ
เฮ้ย โอ้ย เจอโยกเจอโยก
ลูกนั้นขี่
มัน ขี่มันลืมด้วยจ้ะ
กดหน้าเน็ตเหมือนเหมือนลูกมันจะออกนะ
อ่า
เออ
เหมือนลูกมันจะออก
เออ
แต่เขารับตลอดเลยเหมือนเขา
อ่า อ่าเขาเขาไม่เห็นเส้นหลังไง
คว้าไว้ก่อน
นั่นไงชัดเจน
ขี่มันลืม ว่าจังหวะโยนแล้วมันต้องถอยอ่ะมันยืนค้างยืนค้าง
ใช่ใช่ใช่ไม่
ดูไว้ดูไว้ให้มันดูวิดีโอนะ
ใช่ตัดไป จะได้ไปแก้ ด
เดียวี
นั่นแหละโดนไปเลย โอ้ยนิดเดียว ตั้งให้เขาไปหน่อย โอ้ใจใจเย็นๆลงลง ใจเย็น อ่าโยนอีก ดี
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อุ้ย นิดเดียว ผมบอกพี่เอ็มใจเย็นๆลงหน่อยนะพี่เอ็ม
อะไรนะดีแล้วอย่าทำอีกดีแล้วแต่อย่าทำอีกนะ เยี่ยม
เออดี นั่นแหละ ดี อีกที โอ้ยข้าวเหนียววะ
ดี
สวย
แล้วกี่ลุ้นออกกันนะเมื่อกี้
เออ
เก่งกันนะเมื่อกี้
เอ๊ะทำไมข้าวเหนียวขึ้นเหนียวขึ้นมาเนี่ย
เออ ไปตีโดนเขาไป
ตีไม่ตายเลยตีไม่ตาย
ไปตีไปตี
เออ โอ้ยโดนโอ
โอ้้ยนิดเดียว
ยเสิร์ฟโด่งนิดเดียว โอ้เจ็ดสาม สี่แต้มสี่แต้มสบายสบายใจเย็น ดี
ลง
นั่นไงลงอยู่แล้ว
จริงๆเหมือนจะออกนะแต่ลงลูกมันวิถีมัน
เออลูกใช่มันมันมันลงเลยตรงเลย
แต่หงายไปอะเจอไฟนะ
อ่าใจเย็นๆเออนั่นแหละ นั่นแหละ ดีเออนั่นแหละสบายสบายไม่ต้องใจร้อน
ต้องดีดข้ามคนหลังดีดข้ามคนหลังให้ดีดข้ามคนหน้าให้ได้นะตอน
เออ ใช่ดีครับไม่ได้เลยคนหลังเห็นไหมวืดเลย แปลกเลย
ผู้ชาย
เพราะว่าลูกมันไม่แรงหรอกนิดอ่ะเนี่ยเห็นไหมลูกดาดเลย
เออ
ตกไม่ลงอ่ะ ยอดสวยโอ้โหเด้
เออ
เอ๊ อ่าเครื่องร้อนกันแล้วเนี่ย
น่าจะชนะนะผมว่า
เสียดายเสียดาย
อืม
อันนี้น่าจะได้อยู่ โอ
ลง
้
ลงเยอะเลย แต่เล่นเดี่ยวนะ
ดีนั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ
ลูกค่อยๆลงแล้ว
คือตอนเล่นพอพอแข่งพอแข่งไม่มีแบบแบ็คมันดีดหลังไม่ได้นะคือแม่งยืนรอจับทุกคนเลย
ใช่ ใช่ อ่าเนี่ยฝึกมาเมื่อกี้นี้นะเนี่ย ดีนั่นแหละเออนั่นแหละอีกทีดีเออเห็นไหมจับไว้ก่อนเอ้าอุ้ยผ่านเอ้ย นิดเดียว
กี่มัน
ชกไม่ถูก
เออ
ชกไม่โดนนิดเดียวนิดเดียว
หลอกเป็นวอลเล่เลยเมื่อกี้
โอ้ ออกออก
ออกออกออก
อ่าออก
challenge เนี่ย
ขอ challenge
เออไม่ได้ไม่ได้เราต้องเป็นกองเชียร์ที่ดีเอ้า นิดเดียว
ไม่ตัดแล้ว
อ่าตัดเข้าต้องตัด โอ้นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้ว
แต่เขา back ดีนะ
อ่า
เขาตี back ดีมาก
เออเขา back แบบลูกมาแบบวิถี
เออ back back
อ่
ดี
มีน้ำหนักอ่ะ
า
โดนเยอะไง ตอนเรียนโดนเยอะไง
อ่า เออไม่แปลกนิดเดียวเออนั่นแหละนิดเดียว
หยอดน้องกีหยอดหยอด
เออนั่นแหละดีเดี๋ยว
เอ อ
ต้องอย่างนั้นซ้ำค่อยๆซ้ำไม่ต้องรีบร้อน
อีกทีบอกหยอดไม่มัน
หยอดไม่ทัน
หยอดติดกูกลัวหยอดติด
น้องกีมันชอบใส่ใจอย่างเดียวเลยอะ
กูใส่ดีกว่า
เดี๋ยวจะติดเดี๋ยวติด ตบดีกว่า
กีบอกอารมณ์ล้วน
ลูกมาขนาดนั้นเอ้ย
เออ
ๆนั่น
แย่เข้ากลาง เยี่ยมมาก ทำไมพีเอสมันกว่าพีลบเรา
มีลบแม่งเหนื่อย
นั่นแหละ โอ้ยนิดเดียว นิดเดียว
แต่แบ็คดีนะแบ็คเต็มมาก
แบ็คดี ปังอ่าแบ็คแน่นแบ็คแน่น ดี
กินเออ
โอ้ โอเค
return เสิร์ฟอย่างนี้ return แบบ
อืม
จ้า
อ่า สวยสวย
ใช้ลูกต่อได้เลย
โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
ลายดี
เอ๊ะนั่นแหละปล่อยโอ้โห
เหนียวอ่ะ
กลับมาลูกมันโชยไปไม่ถึง
เออลูกมันสูงใช่
เบาไปนะเบา
เขายืนตบได้ด้วย นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละซ้อมมาดีซ้อมมาดี ไหนล่ะ
มาแล้ว
เออ ดี
เอาเหนียว
ดี ดี โอ้โห
เอา
แยก
ดักแล้ว
หน้ารับน้องกี
ไม่ทัน
มันดักแล้วมันมันอ่อนตัวเองอะ
เอาหน้ารับ
เออแยกไม่
มันดักแล้ว หยุดไปก็ได้
เออ
คือดักแล้วไม้มันแบบไม้มันพลิ้วไปเอง
อืมเอาเอาเอาเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ ดี โอ้
โอ้
วาย โดนโดนจะโดน
น้องกีปล่อย
ไปงัดลูกให้เขา
เออน้องกีปล่อยน้องกีน้องกีเล่นลูกบนหัวกันเอง
นั่นแหละตัดคมเออ เอาเอาเอาเออโอเค
ผมเมื่อกี้ตีออกใช่ไหม
เปลี่ยน มาเลยนะเฉย
มันหลอกห้อง
รับให้ไง
เออ
ทำร้องหลัง
สวิชสวิช นั่นแหละนิดเดียวเออเออสวย
จีดีกว่าวันที่ไปสนามนั้นเยอะเลยอ่ะ
ฮะ
ไอ้วันที่ไปในวันนั้นเหมือนมันไม่ไม่ค่อยรู้กันอะไรก็ได้
โอ้ยพวกผมไปซ้อมอย่างเงี้ยสามอาทิตย์แล้วถามเจ๊ดู เด้
กิน ถ้าถ้ากี่ขยับได้อีกหน่อยนึงนะเอ็มจะไม่เหนื่อยถ้ากี่ขยับได้แต่ว่าไม่เป็นไร
ดีดีดี จริงๆจริงๆสอนสวิตช์นะแต่คงทำไม่ทันแข่งจริงโอ้โหจริง
อุ้ย
ก็ผมมาสอนในสนามสวิตช์เลยไปรับลูกตบที่ตรงนี้ แต่ว่าพอพอแข่งจริงลืม เนี่ยเออพี่เอ็มดันหนักเห็นไหมหนักแล้วเรียบร้อยเลย
มันต้อง
อ่าใช่มันพอมันแยกไม่ได้ใช่ไหมเออ
เสียไม่จับรอก็แบงค์ก็
พอมันแยกไม่ได้มันต้องโด่งเพื่อเพื่อเพื่อ
ตีเธอหน้าแล้วตก
เพื่ออ่า
อ่าอ่าจะได้มีเวลาหน่อยเออเนี่ยเอา
ย้ายไม้
หลักอะไรกันนะ แหมนิดเดียว
คือจังหวะแบบว่า
เออ
มันสวนจังหวะหนาสู้กันไม่ได้
อ่า อ่ามันหนาตัวกันไม่ได้ใช่
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหมจังหวะมันแต่มันต่ำไปนะ
โดนจี้แล้วโดนจี้แล้ว
เออ เออ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเสิร์ฟโฟนี่พี่เอ็ม
โฟไปเลย
อ่าใจเย็นเออ นั่นแหละดี
ตีรับดีมาก
ดี โอ้ย เอ้ย ดีว่าขายาว
ต้องไปต้องไปต้องไป
ก้าวทันก้าวทัน
ต้องไปเรียนเสิร์ฟอีกแล้ว
แต่ไม่ได้
เสิร์ฟไม้อยู่ต่ำเลยเนี่ยดูดูกี่เสิร์ฟ
โอ้
เออเออไม่ได้ไม่ได้
ได้โฟนะ
นะเห็นไหม
อ่าผมแบบพยายามปรับแล้ว
โอ้
แต่ผมไม่ถนัดเออ
ย เกือบโฟจะแม่นกว่า
เออ
เออ
พี่เจอไอ้นี่สอนเว้ยโคตรดีเลยอะ
โฟดีกว่า
เออ ออกชัดเจน
เพราะว่าสังเกตว่าเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ที่ตามมาปล้นเขาอะได้จากเซิร์ฟโฟมเลยนะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เอาจริง
เสิร์ฟโฟไม่เสิร์ฟโฟไม่ได้
อ่าอ่า ใช่ใช่ตอนนี้เกมเนี่ย
พี่เจอไอ้ไอ้นี่เสือ
โอ้เสมอ
ไอ
เออ
้